เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จากไทยเกมวิกิและจอยสติ๊กและนี่คือวิดีโองาน E3 นะครับ ในวันนี้ค่ายที่เราจะมาพูดถึงคือ Ubisoft นะครับค่ายใหญ่ที่มีเกมซีรีส์ดังเยอะแฟนก็เยอะนะฮะแต่สำหรับโดยส่วนตัวผมแล้วผมรู้สึกว่าเขาเป็นค่ายที่เดาง่ายที่สุด เป็นค่ายที่ค่อนข้างทำอะไรแบบ จำเจนะไม่ค่อยเพิ่มไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรมากเท่าไหร่นะ อย่างเอาเอาง่ายๆดูแค่เกมอะ มันแทบจะเป็นเรื่องล้อเลียนสำหรับเกมเมอร์กันว่ามันมี Ubisoft Tower คือเวลาเกมไหนที่แบบ เออมีจุดที่เราจะต้องเดินไปเปิดแผนที่ต้องปีนหอคอยแล้วแม่งแบบเปิด map ขึ้นมาอย่างเงี้ย Ubisoft Tower Assassin's Creed ก็มีปีนหอคอยแล้วโดดลงมา Far Cry ก็มีปีนหอวิทยุ Watch Dogs ก็มีมีแทบจะทุกเกม <laughs> ของของของค่ายนี้นะแบบแต่ก็ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเกมของพวกเขา อยู่เป็นเกมที่ ดีนะฮะเพียงแต่ว่ามันอาจจะซ้ำเดิมไปหน่อยและปีนี้พวกเขาก็คงจะตั้งใจที่จะมาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเหมือนกันเพราะแน่นอนพูดถึง Ubisoft จะขาดพระเอกของค่ายนี้ไปไม่ได้นั่นก็คือ Assassin's Creed ครับหลังจากที่พวกเขาตัดสินใจที่จะหยุด Assassin's Creed ภาคปีที่แล้วนะฮะข้ามไปไม่มีนะฮะไม่มี Assassin's Creed ที่เป็นเกมแต่ก็มีหนัง Assassin's Creed ให้ดูคือเสียงตอบรับก็ค่อนข้างจะ mix mix อะกลางๆ Assassin's Creed ต้องการการหยุดพักจริงๆมันควรจะหยุดเพราะว่ามันมีความรู้สึกเป็น franchise fatigue คือคนเบื่อเล่นแล้วไม่ไม่ว้าวเหมือนเดิมแล้วแล้วสูตรมันก็จะเป็นคล้ายๆเดิมตลอดอะไรแบบนี้เรื่องก็ไม่คืบหน้าไปไหนอะไรแบบนี้หลังจากที่หยุดไปปีนี้พวกเขากลับมาแล้วนะเอา Assassin's Creed จะกลับมาในเวที Ubisoft ในงานปีนี้โดยภาคนี้จะใช้ชื่อว่า Assassin's Creed Origins มี setting เป็นอียิปต์โบราณนะฮะถามว่ารู้ได้ยังไง เพราะค่ายนี้เป็นเจ้าพ่อ leak ครับคือก่อน E3 เนี่ยหลุดหลุดทุกปีหลุดตั้งแต่ Black Flag หลุดตั้งแต่ Syndicate <laughs> หลุดตั้งแต่ Unity หลุดมาตลอดครับหลุดทุกปีครับ Assassin's Creed นี่เป็นอะไรที่ โดนเจาะตลอดนะต้องมีใครเกลียด Ubisoft มากๆแน่เลยผมกระนั้นก็ตามมันก็ไม่ได้ทำให้ความน่าสนใจของเกมน้อยลงหรอกเพราะว่า ถึงด้วยความที่มันหยุดไป ผมไม่รู้นะว่าทุกคนแบบ รู้สึกว่าเอ้ยมันควรจะกลับมาหรือยังส่วนตัวผมคิดว่ามันอยู่ไปอีกเถอะ ผ่านไปหนึ่งปีเขาจะเปลี่ยนแปลงเขาจะพัฒนาสูตร อะไรที่เกี่ยวกับตัวเกมมาได้หรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องติดตามดูกันอย่างใจจดใจจ่อนะ คงไม่มีใครอยากจะ อยากจะเจอ Assassin's Creed ภาคที่ไม่ได้เรื่องหรอก คือเราก็อยากจะให้มันดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เขาควรจะเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ดีนักออกไปจากเกมละกันอะไร ผมใช้คำแบบนี้ละกันนะอ่ะและแน่นอนกว่ากว่าสิ่งใดๆในงาน Ubisoft เกมที่คุณจะเจอเปรียบได้อย่างกับเกมกีฬาของ อี เอ นั่นคือ Just Dance ครับ Just Dance ออกมา ทุกปีตั้งแต่สองต่อต่อเนื่องมาตั้งแต่ สองพันสิบสี่ แล้วมั้ง สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะครับ มี Just Dance ทุกปีเลย และผมก็คิดว่าปีนี้ก็น่าจะมี Just Dance สองพันสิบแปด โชว์ให้ดูอีกนั่นแหละ เป็นเกมเต้นที่ขายดีแล้วก็ว่าไม่ได้นะ ถือว่าเป็นเป็นเป็นตัวทำเงินตัวหนึ่งของ Ubisoft เขานะครับ ก็ คงไม่แปลกอะไรที่จะมีออกมาเรื่อยๆนะ คือผมส่วนตัวผมมองว่าเกมแบบนี้ ออกมาเวอร์ชั่นเดียว ขายสัก ห้า ปีได้ไหม แล้วก็ทุกปีก็แบบทำเป็น ดี แอล ซี เอาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันได้ full price เนี่ย มันได้ หกสิบ เหรียญไง ก็ว่ากันไปนะสำหรับ Just Dance ใครเกมใหม่เกมอื่นที่มาแน่ๆก็คือจะมี Far Cry ห้า ประกาศไปแล้วก่อนงาน E3 เปิดตัวมี trailer เปิดตัวกันเรียบร้อย ภาคนี้ ไป เรื่องจะไปเกิดขึ้นที่ประเทศอเมริกานั่นเองเลยนะครับ เราจะต้องต่อสู้กับ ลัทธิตั้งศาสนา ทางใต้ของอเมริกา ผมสนใจเกมนี้ แต่ไม่ใช่ในแง่ของ gameplay ผมสนใจเกมนี้ในแง่ของ setting ครับ setting น่าสนใจมาก และผมคิดว่าจะเอาไปทำวิดีโอแยกต่างหาก อีกตอนหนึ่งเราสามารถ ถกเถียงคุยประเด็นเรื่องนี้กันได้เกี่ยวกับความเชื่อทางศาสนานะ แล้วความคลั่งของคนอะไรแบบนี้ setting มันน่าสนใจ ปกติแล้วคอนเซ็ปต์ของ Far Cry คือคนกับป่า คนกับธรรมชาติ คนในที่รกร้างห่างไกลที่จะต้องเอาตัวรอด แต่ในคราวนี้ที่อเมริกาเนี่ย มันก็ไม่ได้เชิงว่าเป็นธรรมชาติจ๋าขนาดนั้น แต่มันเป็นบ้านนอกของอเมริกาและมอนทานาเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ อาจจะมีอะไรที่ ดูดีมากขึ้น อาจจะมีอะไรเปลี่ยนมากขึ้น gameplay เรายังไม่เห็นเยอะนะ ดูจากตัว trailer เนี่ย เอาจริงผมรู้สึกว่ามันเดิมเดิมเดิมมากเลย แต่ก็นั่นเองเรามีงาน E3 เราก็จะได้ดูแล้วก็ตัดสินใจกันไปในตอนนั้นว่าภาคใหม่นี้ โอเคหรือยังนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟน Far Cry ผมจริงๆผมก็ชอบ Far Cry นะ ตั้งแต่ Far Cry สาม สาม Blood Dra Blood Dragon สี่ แล้วก็ Primal เนี่ย มันรู้สึกจะ คล้ายๆกันเกินไปหมดเอาใจช่วยให้ภาคนี้ทำออกมาได้ดีแตกต่างแล้วกันนะครับ เกมต่อไป The Crew สอง เกมขับรถของ Ubisoft Ubisoft เหมือนเขามองตัวเองว่าเป็นค่ายที่ควรจะต้องมี product ทุกแนว ก็คือมีเกมสารพัดแนว มีแนวทหาร มีแนวแฟนตาซี มีไซไฟ อ่ะไซไฟหยุดไว้ก่อน มี racing มีกีฬา แล้วผมก็มองว่า The Crew เนี่ย น่าจะเป็นคำตอบของเขาที่จะเอาไว้สู้กับ Need for Speed หรือเกมขับรถต่างๆนะครับภาคที่แล้วผมว่าทำออกมาก็จริงๆก็พอใช้ได้นะ ถ้าคิดซะว่ามันเป็นความพยายามครั้งแรก first try first attempt นะครับ ก็คือพยายามจะทำเกมขับรถ open world ขึ้นมาอะไรแบบนี้คอนเซปต์อะไรต่างๆเขาก็ดี แต่ ผมว่าขาดความเร้าใจอะไรบางอย่างไปนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาจะต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนนะ แต่หวังว่าคราวนี้เราจะได้เห็นเราจะได้ดู gameplay กันในงานบนเวทีนะครับ แล้วเขาคงจะมีอะไรที่มั่นใจพอสมควรแหละว่ามันจะทำให้ The Crew ประสบความสำเร็จมากกว่าภาคที่แล้วได้นะครับ ต่อไป เกม อาร์ พี จี สุดแนว South Park ครับ ภาคนี้จะเป็น The Fractured But Whole นะฮะ เป็นชื่อเป็นแค่ชื่อเกมก็กวนตีนแล้ว ผมชอบนะ South Park ดูแล้วน่าเล่นมาก เรื่องในภาคนี้จะเหมือนแบบล้อเลียนพวกหนังซูเปอร์ฮีโร่นะฮะ ก็จะมีตัวละคร แค่เห็นก็ตลกแล้วอะ่ะ คือเอาตัวละครมาแต่งตัวเป็นชุดซูเปอร์ฮีโร่มีพลังแปลกๆ แต่ละคนแบบติงต้องดูจาก trailer บางคนแบบใช้มือถืออะไรเครื่อง เป็น <laughs> ไม่รู้พลังอะไรของมัน แล้วก็มีเด็กขาลีบที่เป็น The Flash คือวิ่งเร็วมากแต่ตัวเองขาลีบแล้วถือไม้เท้าแล้วเดินแก๊ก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 แล้วแล้วเป็นความเร็วเสียงความเร็วแสงอะไรเงี้ยมันก็ ฮาฮารั่วรั่วเป็นเป็นเป็นเกมที่ใครที่ดูซีรีส์ South Park ก็จะเข้าใจคอนเซปต์ว่ามันเป็นแบบ dark comedy เป็นตลกแบบเหี้ยตลกสถุนน่ะ ลองลองหามาเล่นดูนะ ถ้ามีโอกาสมันอาจจะมุกฝรั่งเยอะหน่อย เข้าใจยากหน่อย แต่ผมว่ามันเป็นเกมที่ฝึกภาษาได้ดีนะ คือสำนวนสแลงอะไรแบบที่ฝรั่งเขาพูดกันจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้ความสามารถชั้นสูงในการ ฟังและเข้าใจนิดนึง South Park นะครับก็อันนี้เป็นของชัวชัวที่ Ubisoft น่าจะเอามา Just Dance The Crew Assassin's Creed Far Cry South Park นะ เหล่านี้น่าจะมาแน่นอนเห็นแน่นอน มีข่าวหลุดอีกแล้วนะสำหรับ Ubisoft นะ นั่นก็คือความร่วมมือกับ Nintendo นะครับ Ubisoft เตรียมที่จะเอา Rayman Legends นะครับ Rayman ภาคที่น่าจะดีที่สุด ลง Nintendo Switch ดีสุดจริง แต่มันหลายปีแล้ว แล้วก็ Steep นะครับเกม เอ่อสโนว์บอร์ดนะ คือกระโดด เล่นสโนว์บอร์ดลงมาจากยอดเขาหิมะอะไรแบบเนี้ย ก็เตรียมจะไปลงสวิตเหมือนกัน แต่ทีเด็ดของเขาจริงๆ นั่นคือ Mario Rabbids Battle Kingdom ครับเป็นเกม Collaborate คือเป็นเกมที่ร่วมมือกันระหว่าง Nintendo กับ Ubisoft ก็คือเอาตัวกระต่าย Rabbid ที่ พูดจาไม่รู้เรื่อง กระต่ายบ้ากระต่ายคลั่งเอาไปรวมอยู่กับ Nintendo เอ่อกับตัวละครของซีรีส์ Mario มีลุยจิมีเจ้าหญิงพีชอะไรแบบเนี้ย และจะทำออกมาเป็นเกมวางแผนการรบเว้ย simulation เว้ย เหมือนกับ turn based อะไรแบบเนี้ยแบบเดินตีเดินตี ผมว่าน่าสนใจดีเหมือนกันนะ ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนนะ ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยอะไรไว้มาลองดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ความเป็นไปได้ อีกอย่างหนึ่งที่ Ubisoft อาจจะทำก็คือการประกาศเกมอินดี้ แนวแนวสวยๆ เจ๋งๆ คอนเซ็ปต์ดีๆนะครับ เขาเคยทำมาก่อนอย่าง Valiant Hearts นะครับ Child of Light นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้เหมือนกัน Ubisoft อาจจะเอาอินดี้ดีๆ มาให้เราดู มาให้เราเล่นกันอีกนะ การปลุกผีปลุกชีพซีรีส์เก่าที่ตัวเองมี Ubisoft ยังมีเกมชื่อดังๆอยู่ในมืออีกพอสมควรนะฮะ อย่างเช่น Prince of Persia นะครับ อาจจะทำ Rayman ภาคใหม่ Hawk นะฮะ ใครเคยเล่นเกมขับเครื่องบินของ Tom Clancy ออกมาสองภาคแล้วนะ Tom Clancy Hawk นะ คือตอนยุค พี เอ สาม นะครับ มีออกมาสองภาค และเมื่อพูดถึง Tom Clancy ซีรีส์หนึ่งของ Ubisoft ซึ่งหายไปนานมากแล้ว และ น่าจะถึงเวลากลับมาสักที อย่างน้อยในใจผมก็อยากจะให้มันกลับมาสักที นั่นคือ Splinter Cell ครับ ภาคล่าสุดที่ออกมาคือ Blacklist ออกเมื่อปี สองพันสิบสาม ณ ปัจจุบัน สองพันสิบเจ็ด สี่ ปีเข้าไปแล้วนะ ถ้าถ้ากำหนดวางจำหน่ายเป็นปีหน้า สองพันสิบแปด ก็ ห้า ปีเลยนะครับ คิดถึงแล้วนะฮะ อยากให้กลับมาได้แล้วนะ กับตาแซมฟิชเชอร์นะครับ แล้วถ้ากลับมาเขาอาจจะไปผูกดีลกับ Microsoft Scorpio อ่าก็ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่า Splinter Cell เนี่ย เคยทำภาค Exclusive ให้กับ Xbox คือ Conviction มาแล้วนะ ถ้าภาคนี้มีดีลกันอาจจะไม่ต้องถึงกับเป็น Exclusive อาจจะแบบ Content Exclusive Time Exclusive ผมว่าก็แจ๋วแล้วนะ ยังไงก็แล้วแต่เถอะ ผมอยากให้มันกลับมามากๆนะสำหรับ Splinter Cell นะครับ สุดท้ายครับสำหรับ Ubisoft ครับ มีข่าวลือว่าเขาจะประกาศ New ไอ พี เกมใหม่ซึ่งยังไม่มีใครเคยเห็น ไม่มีใครรู้มาก่อนว่ามันเป็นยังไง มันจะเป็นเกม ไซไฟอวกาศ จะเป็นแนวไหนยังไม่รู้นะอันนี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะ เพราะมันก็เป็นแค่ข่าวลือนะฮะ แต่ผมเชื่อว่ามันจะต้องมีเซอร์ไพรส์แหละ เพราะถ้าไล่ดูเอาแค่นี้มันคือของเดิมของเขาทั้งนั้นเลยนะ มันไม่มีอะไรใหม่เลยอะเนี่ยผมถึงบอกว่า Ubisoft มันเป็นอะไร เป็นค่ายที่เดาง่ายครับ มันดูมันไม่หวือหวาแล้วนะ เขาจะต้อง เปลี่ยนอะไรสักอย่าง จะต้องนำเสนออะไรใหม่ๆบ้าง เพื่อที่จะดึงความสนใจของผู้คนกลับมานะครับ ก็ จบไปสำหรับ Ubisoft นะครับ Assassin's Creed มาแน่นอน ใครเป็นแฟนรออยู่ รอติดตามได้เลยนะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ